ภาษาพาทีบทที่ 7 เพื่อนรักเพื่อนเล่น รู้จักคำนำเรื่อง ถู วิ่ง พ่น หัวเราะ คูเข่า อาบน้ำ สับปะรด ผ้า ใน ใส่ แช่ ต่าง อิ่ม แข่ง แล้ว กอง ออก ทั้ง ลั่น ลง ต้น หลัง ฮ่าฮ่า ชะโงก ความสุข ความสะอาด เพื่อนรักเพื่อนเล่น เสียงโป๊กเป๊ก กลุงกลิ่ง ดังที่หลังบ้าน ภูผาชะโงก ดู ที่หน้าต่าง ใบโบกใบบัว กำลังทำอะไร อ๋อ ใบโบกใบบัวกำลังกินสับปะรด กองโต ช้างน้อยอิ่มแล้ว ภูผาพาเพื่อนช้าง ไปอาบน้ำ ทั้งเด็กทั้งช้าง วิ่งแข่งกันไปที่ลำธาร ใบโบกใบบัวคูเข่า ลงแช่ตัวในลำธาร ใบโบก ใบบัวใช้งวงพ่นน้ำ ใส่ตัว ภูผาใช้ ผ้า ถูหลัง ถูขา ถูหู ทำความสะอาด ให้ใบโบกใบบัว ภูผาอาบน้ำให้เพื่อนช้าง ลูกช้างพ่นน้ำใส่ภูผา ใบโบกใบบัวอาบน้ำให้เพื่อนเด็ก เสียงเด็กหัวเราะฮ่าฮ่า เสียงช้างร้องเอิกเอิกแอกแอก ดังลั่นลำธาร ทั้งเด็ก ทั้งช้าง เพื่อนรักเพื่อนเล่น ต่างมีความสุข อ่านแจกลูก กออะกะ จออะจะ ตออะตะ บออะบะ ปออะปะ ออะอะ ขออะขะ ชออะชะ ทออะทะ ผออะผะ สออะสะ หออะหะ คออะคะ ชออะชะ ทออะทะ นออะนะ มออะมะ ลออะละ